สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ อย่างวง IVE นั่นเอง ซึ่งวงนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้รับความสนใจตั้งแต่เปิดตัวจนมาถึงการปล่อยเพลงปล่อย เอ็ม วี ออกมาเลย ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ สำหรับการเดบิวต์ครั้งนี้ของพวกเธอ อย่างที่เราทราบกันดีว่าวง IVE เนี่ยก็มีสมาชิกทั้ง หก คนนะคะ อย่างยูจิน กาอึน วอนยอง ลิส เร แล้วก็อีซอนนั่นเอง แล้วก็วอนยองกับยูจินถือว่าเป็นสองคนที่ได้รับความสนใจมากๆหลังจากที่พวกเธอเนี่ยได้ประกาศการเดบิวต์นะคะ เพราะว่าวอนยองกับยูจินเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นอดีตสมาชิกของวงไอจือวอนนั่นเอง พวกเธอเนี่ยก็เคยเดบิวต์มาแล้ว แล้วครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรีเดบิวต์หรือว่าเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งของพวกเธอนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจมากๆเลย แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เดบิวต์แล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ยังได้ออกมาพูดถึงสมาชิกวงไอซือวอนด้วยที่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะสิ้นสุดการทำกิจกรรมวงของไปแล้ว แต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ โดยวอนยองเนี่ยเธอก็ได้เปิดเผยว่าพวกเราวง IVE เนี่ยเตรียมตัวกันอย่างหนัก แล้วก็คอยให้คำแนะนำที่ดีต่อกัน แล้วเราเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการเดบิวต์นั่นเอง ถ้าได้มองดูภาพรวมของพวกเราบนเวทีแล้วเนี่ยก็จะได้สัมผัสถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเราจนอาจจะสงสัยเลยว่าพวกเราเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงสำหรับการเดบิวต์ของพวกเราในวันนี้เนี่ยสมาชิกของไอจือวอนเนี่ยก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราด้วย อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่วอนยองเนี่ยนะคะได้เปิดเผยออกมากับสื่อในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้แฟนๆเนี่ยที่คิดถึงมิตรภาพของไอจือวอนเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าประทับใจกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสมาชิกวงไอจือวอนเนี่ยก็ต่างสนับสนุนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะอย่างยูจินเองนะคะ เธอก็ได้บอกนะคะว่าดีใจที่ได้เดบิวต์ร่วมกับสมาชิกวง IVE ในการเดบิวต์พวกเราทั้งหกคนเนี่ยรู้สึกกังวลแล้วก็ตื่นเต้นกันมาก ได้โปรดคาดหวังต่อการทำกิจกรรมของพวกเราในอนาคตด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ยูจินนะคะ ก็ได้ออกมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับตำแหน่ง leader นะคะ แล้วก็ยูจินกับวอนยองเนี่ยจากน้องเล็กของไอจือวอนมาครั้งนี้เนี่ยนะคะ พวกเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะคะ ที่น่าจับตามองมากๆเลยสำหรับวง IVE นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ สมาชิกอีกทั้งสี่คนเนี่ยก็ยังได้เปิดเผยถึงการเดบิวต์ของพวกเธอด้วย โดยกาอึนนะคะ แรปเปอร์แล้วก็พี่ใหญ่ของวงเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจพวกเราอยู่ แต่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ร่วมงานกันอย่างหนัก เพื่อเตรียมตัวเดบิวต์ในครั้งนี้ โปรดตั้งหน้าตั้งตารอด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะเรที่ถือได้ว่าเป็น member ชาวญี่ปุ่นของวงเนี่ยก็บอกนะคะว่านี่เป็นการเดบิวต์ที่พวกเธอเนี่ยตั้งตาคอยมากเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ส่วนลิซที่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยต่างพูดถึงเพราะว่าลิซเนี่ยเธอก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆ เธอก็ได้บอกนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เดบิวต์ตามที่เธอเนี่ยคาดหวังไว้นะคะ ส่วนอีซอน้องเล็กของเรานะคะก็ได้บอกว่าที่ฉันมาอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยเหมือนกับความฝันเลย ฉันจะพยายามให้มากขึ้นแล้วก็จะแสดงให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่โตขึ้นประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะทางสื่อเนี่ยก็ได้อ่าพูดคุยกับวง IVE นะคะเกี่ยวกับการนำเสนอออกมาของทางค่ายนะคะว่าคอนเซปต์ของวง IVE เนี่ยจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็สำหรับสาวๆวง IVE เนี่ยก็บอกนะคะว่าตั้งใจที่จะพิสูจน์ให้ได้เห็นนะคะว่าพวกเธอนั้นเนี่ยเหมาะกับเกิร์ลกรุ๊ปที่สมบูรณ์แบบ พวกเธอเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่ด้อยทั้งในเรื่องของความสามารถแล้วก็การแสดงบนเวที หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะคอยเฝ้าดู IVE แล้วก็จะวง IVE เนี่ยก็จะแสดงความสมบูรณ์แบบของพวกเธอเนี่ยออกมาให้เห็นกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่วง IVE เนี่ยนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผย ถือได้ว่าเป็นอีกวงหนึ่งนะคะที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดี แล้วพวกเธอเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้วง IVE แล้วก็สมาชิกในในวงด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ